ที่จะมา ดูเรามาให้ดูรายละเอียดของ โครงเตา ขนมครกเป็นรุ่นสแตนเลส2หัวเตานะครับ2หัวเตา3หัวเตา4หัวเตาโครงเราเนี่ยจะคล้ายกันนะครับทำจากสแตนเลสนะครับสแตนเลสหนา นะครับสแตนเลสหนาตัวนี้ก็หนานะครับไม่ใช่เอาบางทีเนี่ยเอามือกดไปเนี่ย ถ้าเกิดเป็นบางยี่ห้อเนี่ยครับหรือบางโรงงานเนี่ยเขาจะบางมากนะครับตรงนี้จะบาง อันนี้เราหนาเลยครับหนาความหนาเยอะเลยนะครับ แล้วก็ หนาแล้วก็สวยงามนะคุณลูกค้าสังเกตจะสวยงามงานแข็งแรงสแตนเลสหนานะครับนี่มาดูด้านล่างนะครับด้านล่างเนี่ย ของเรานี่จะมีคานตรงนี้นะเป็นคานสแตนเลสเพื่อรับ คือเตาแก๊สเนี่ยนะครับต้องเข้าใจว่าถ้าใช้ความร้อนมันเยอะใช่ไหมครับ หน้าสแตนเลสเนี่ยจะอ่อนใช่ไหมครับถ้าเราไม่มีคานตัวนี้รับนะครับก็จะทำให้ยุบลงเลยนะครับแล้วเราก็ทำเป็นเหล็กคานตรงนี้นะครับเหล็กคานตรงนี้เพื่อจะ ใส่น็อตเพื่อจะยึดกับหัวเตาเนี่ยที่สำคัญนะครับสังเกตนะครับของเราจะมีคานกลางนะสแตนเลส รับน้ำหนักจาก ข้างบนนี้นะครับ การอัดตัวลงไปข้างบนนี้นะครับเพราะฉะนั้นของเราจะทนทานนะครับนี่รายละเอียดของเตาต่างๆเนี่ย ดูต่อไปได้เลยนะครับ สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับก็คลิปนี้เป็นคลิปทดสอบเป็น เตาทำขนมครกนะครับ รุ่นสแตนเลส2หัวเตานะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่อยู่จังหวัดขอนแก่นนะได้สั่งเข้ามานะครับเดี๋ยวเราทดสอบเสร็จแล้วเราก็จะใส่กล่องแพ็คให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งไปยังที่ คุณ ลูกค้าที่อยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับอันนี้เป็นรุ่นสแตนเลส2หัวเตาสังเกตสแตนเลสของเรานะครับอย่างที่ต้นคลิปนะครับจะให้ดูว่าความแข็งแรงนะครับและความทนทานแล้วก็งานสแตนเลสของเราเนี่ย ทำงานได้สวยงามก็เป็นสแตนเลสจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นความแข็งแรงจะมีนะครับไม่หักไม่ยุบนะครับถ้าเป็นบางยี่ห้อนะครับทำสแตนเลสรูปร่างคล้ายๆกันนะครับแต่จะบางนะครับ แค่โดนความร้อนก็จะยุบตรงกลางเลยนะครับอันนี้เราสแตนเลสเกรด A นะครับเพราะฉะนั้น คุณลูกค้าที่ซื้อไปหรือคุณลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะฮะว่าเอ๊ะทำไมราคาถึงต่างกันมากมายขนาดนั้นนะครับก็เราต้องมาดูตัวชิ้นงานแล้วก็ดูคุณภาพของเตาแก๊สและของโครงเตาด้วยนะครับอันนี้เราทำจากอันนี้นะครับฝา เราใช้ฝา ตาลูกศรนะครับซึ่งฝานี้นะครับจะพอดีกับเบ้าขนมครกนะครับพอเวลาปิดแล้วก็จะ เสมอกันปิดขอบพอดีไม่เกินนะครับนะแล้วก็ลูกค้าขอ เป็นเบ้าขนมครกที่สำหรับไว้ร่อนนะครับไว้ร่อนนะครับเรามีแบบแคะกับแบบร่อนนะครับถ้าร่อนนี่ขอบตรงนี้จะหนาฮะขอบจะหนานะครับก็คุณลูกค้าก็ขอแบบร่อนนะครับ ครับแล้วก็มาดูนะครับ จากนั้นนะครับเราจะใช้แผ่นกระจายความร้อนนะครับแผ่นกระจายความร้อนเนี่ยเราทำจากเหล็กแผ่นนะทำเป็นเหล็กแผ่นหนานะครับเพื่อจะได้กระจายความร้อนและเก็บความร้อนได้ดีนะครับส่วนเตาเราใช้เตา C30 นะครับเป็นวาล์วโยกนะครับเป็นวาล์วโยกนะครับวาล์วโยกสังเกตง่ายนะครับเวลาปิดก็เป็นแบบนี้เวลาเปิดก็ดึงเข้ามาหาตัวเรานี่ก็คือเวลาเปิดมันจะสังเกตง่ายกับดี แบบวาล์วหมุนถ้าวาล์วหมุนเนี่ยเวลาเราเปิดแก๊สทิ้งไว้เนี่ยเราไม่รู้นะครับพอดีเนี่ยเตาเราเปิดทิ้งไว้แล้วเราก็มาเปิดถังเลย แก๊สมันก็สะสมในนี้นะครับเวลาเราใช้ปืนหยุดจุดปุ๊บเนี่ยมันก็จะลุกลามปุ๊บขึ้นมาใส่หน้าใส่มือนะครับเราใช้วาล์วโยกดีกว่าครับจะได้สังเกตดูง่ายๆนะครับดูง่ายๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะลองไฟให้คุณลูกค้าดูด้วยนะครับ ดูด้วยนะครับก็ อันนี้จะใช้สำหรับ เขาเรียกสำหรับร่อนนะครับ สูตรร่อนก็ใช้เบ้าดูดตัวนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าใช้แบบแคะเราก็แนะนำตาไก่นะครับตาไก่ในสำหรับไว้แคะแต่ร่อนเนี่ยจะร่อนไม่ค่อยได้ครับเพราะว่าขอบเนี่ยเขาจะบางนะครับไปท้ายเวลาเทแป้งปุ๊บเนี่ยมันจะล้นนะครับและข้อสำคัญนะครับถ้าร่อนเราต้องใช้กระทะที่เบาหน่อยนะครับเบามือหน่อยนะครับนี่ครับแผ่นกระจายความร้อนนะครับสังเกตเตานะครับเราจะมีตัวรับขึ้นมาตรงนี้นะครับตัวรับขึ้นมาตรงนี้สูงประมาณ1นิ้วนะครับจาก สูงขึ้นมาจากหัวเตาเนี่ยขึ้นมาประมาณ1นิ้วเพราะฉะนั้นเราวางแผ่นลงไปเนี่ยเราจะไม่ปิดรูนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับก็ทีนี้เรามาดูไฟนะครับมาดูไฟนะครับหลังจากชุดนี้เราจะมีหัวปรับสายให้ด้วยนะครับแล้วก็เดินสายท่อแก๊สทนแก๊สทนน้ำมันนะครับสีส้มเนี่ยไม่ใช่ PVC นะครับทำจากยางนะครับทนแก๊สทนน้ำมันนะครับข้างในทนแก๊สข้างนอกทนน้ำมันนะครับแล้วก็สายเนี่ยเป็นใยแก้วนะครับเป็นใยแก้วหนาเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเปิดไฟนะครับ นี่ครับไฟจะสวยนะครับไฟจะสวยนะยี่ห้อนี้ไฟจะสวยดีนะครับอะไหล่ก็มีตลอดนะครับถ้าเกิดกรณีว่าใช้นานๆแล้วมันเสียเราก็มีอะไหล่นะครับเนี่ยวาล์วตัวนี้มีเปิดอันนี้ต้องปรับนะครับเพราะว่าปรับครั้งเดียวก็หายนะครับเพราะว่าอย่าไปปิดหมดถ้าปิดหมดเนี่ยไฟจะแดงแบบนี้นะครับไฟแดงอย่างนี้เป็นเขม่าความร้อนก็ไม่ดีและทำให้ภาชนะนั้นดำด้วยนะครับนะฮะอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยนะฮะมาดูข้างนี้นะครับก็คุณลูกค้าชมคลิปนี้นะครับโดยรายละเอียดนะครับสงสัยก็โทรเข้ามาได้นะครับแล้วก็สั่งซื้อทาง เราก็จะส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยทางร้านเนี่ยเราจะไม่มีเก็บปลายทางนะครับ ก็คุณลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาแล้วเราก็โอนเงินกันพอโอนเงินเสร็จแล้วนะครับ เราก็ส่งสลิปให้กันแล้วก็ที่อยู่นะครับ เพราะว่าสลิปนั้นก็เป็นหลักฐานทางกฎหมายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็เราทำกิจการเราไม่ใช่ทำเพื่อมาโกงนะครับ ก็ สนใจนะครับ ก็โทรเข้ามาตามเบอร์นี้เลยนะครับ ทาง LINE ทาง Facebook นะครับ ก็ทาง YouTube ก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับ นะครับ เราคุยกันก่อนนะครับเนี่ยเราได้สินค้าดีมีคุณภาพนะครับ ของเราสินค้าแพงนะครับ ราคาสูง แต่เราเน้นด้วยคุณภาพและบริการหลังการขาย ถ้ามีปัญหาก็โทรเข้ามาคุยกับผมได้เลยนะครับ เสียงที่รับโทรศัพท์กับเสียงที่คุยใน YouTube อันนี้นะครับ ก็เสียงเดียวกันเราก็จะคุยกันได้นะครับ หรือมีปัญหาเราแก้ไขปัญหาทาง LINE โดยใช้วิดีโอคอลก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ สนใจโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับ เรามี 1 หัวเตา 2 หัวเตา 3 หัวเตา และ 4 หัวเตา แล้วแต่คุณลูกค้าจะสั่งทำได้นะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ